สวัสดีครับ พบกับผมอาเปีย station ไฮโดรโปนิก หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าปุ๋ย AB เป็นที่ถกเถียงแล้วก็เป็นการซักถามกันเยอะแยะมากมายในสื่อว่าแท้จริงแล้วปุ๋ย AB เนี่ย มันเป็นอันตรายต่อคนไหมเป็นอันตรายต่อสัตว์ไหมมันเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมไหม ผมขออนุญาตนำเอา ข้อความหรือความหมายของคำว่าปุ๋ย AB มานำเสนอให้ฟังนะครับ ปุ๋ย AB เป็นปุ๋ยเคมีสำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิก เป็นแร่ธาตุที่ผสมกับน้ำ ถึงแม้จะเป็นปุ๋ยเคมี แต่ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตย้ำนะครับว่า ถึงแม้จะเป็นปุ๋ยเคมี แต่ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต ผักที่เจริญเติบโตด้วยปุ๋ย AB แต่เป็นผักที่ปลอดสารพิษ ย้ำอีกทีหนึ่งผักที่เจริญเติบโต โดยปุ๋ย AB หรือเรานำปุ๋ย AB มาปลูกเนี่ย มาเพาะต้นไม้เนี่ย ไม่เป็นอันตราย กับสิ่งมีชีวิต แล้วก็ไม่มีสารพิษนะครับ โดยวิธีการใช้งานของปุ๋ย AB ก็คือเติมสาร A ก่อนแล้วก็เติม B ทีหลังอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับ สรุปนะครับว่าการที่เราถกเถียงกันปุ๋ย AB มันจะโน่นนั่นนี่ไหม สบายใจได้นะครับ ท่านที่ทาน ผักที่ปลูกในระบบไฮโดรโปนิก นะสามารถที่จะทานได้โดยที่ไม่มีสารเคมีเจือปนเลย ท่าน ต่อจากนี้ไปมาดูวิธีการ ละลายปุ๋ยผสมปุ๋ย AB ว่า วิธีการละลายปุ๋ยเนี่ย เขาละลายยังไง และการนำออกไปใช้แบบไหนอย่างไรถึงจะถูกต้อง ไปชมกันครับ อ่ะ เราก็มา ละลายปุ๋ยกันนะครับ ได้ทราบไปแล้วว่าปุ๋ย A B C คืออะไรใช้ประโยชน์ยังไง และวิธีการละลายปุ๋ยเนี่ยเขาทำกันยังไง ง่ายๆครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะครับ เตรียมก่อนแล้วให้พร้อมนะ ที่ต้องใช้ ก็มีถังสีหรือภาชนะถังอะไรก็ได้นะครับ ที่บรรจุน้ำเนี่ย ถ้าท่านจะผสมปุ๋ย 5 ลิตร ท่านก็ต้องเตรียม ถังที่ผสมมาเนี่ยใส่น้ำ5 ลิตรนะครับ ถ้าเป็น10 ลิตร ก็ต้องเตรียม 10 ลิตรนะครับ อาจจะเป็นแล้วก็ให้สังเกตว่า ปุ๋ยที่เราซื้อมาเนี่ย แยกออกมา มีกี่ตัว อย่างเช่น ตัวที่อาเปียซื้อมาก็จะมีส่วนผสมนะครับ ทั้งหมดที่3ตัวด้วยกัน ปุ๋ย A นะครับ B และ C หลายท่าน หลายคนอาจจะสงสัยนะ ถามว่า A B C เนี่ยเอามารวมกันเลยมาคลุกเคล้ากันเลย แล้วเอามาผสมทีเดียวได้ไหมไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ปุ๋ยเนี่ยเขาจะจับตะกอนกันทำให้ไม่สามารถเอาไปใช้งานได้พืชก็ไม่สามารถดูดซึมเอาแร่ธาตุต่างๆ ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ ฉะนั้นเราต้องผสมทีละตัวนะครับ ผสมทีละตัว ในกรณีนี้เราก็จะผสมปุ๋ย A กันก่อน ไปดูนะครับ ปุ๋ย A ผสมยังไง อุปกรณ์ตัวแรกนะถังน้ำ2ก็คือปุ๋ยเตรียมให้พร้อมนะครับ3ก็คือน้ำอย่างถังละ5 ลิตรนะครับแล้วก็ตัวที่เอามาคนปุ๋ยนะครับเอาอะไรก็ได้ที่ท่านสะดวกแล้วก็ถ้ามีกลวยสักนิดหนึ่งก็ดีแล้วก็อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องเทน้ำนะครับอันนี้ปุ๋ย A นะครับ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ ท่านเขียน ที่ข้าง ถังนะครับว่าเป็นปุ๋ยอะไรนะเพื่อลืมนะโดยเฉพาะมือใหม่นะก็เทน้ำลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขอขยับกล้องนะครับจะได้เห็นง่ายๆนะเห็นง่ายๆเราเทน้ำลงไปในถังเรียบร้อยแล้วก็ให้นำปุ๋ย A มาก่อนเลยนะครับปุ๋ยก็ให้เทปุ๋ย A เนี่ยลงไปในถัง ทั้งหมดเลยนะครับ เทเสร็จแล้ว ท่านก็คนครับ คนให้ ปุ๋ยเนี่ย เขาละลายน้ำ คนไปเรื่อยๆครับ ปุ๋ยแต่ละชนิดแต่ละเจ้าแต่ละร้านแต่ละกลุ่มเนี่ยจะไม่เหมือนกันสูตรใครสูตรมัน ฉะนั้นเมื่อท่านจะซื้อปุ๋ย ให้ท่าน เลือกร้านที่เราสามารถติดต่อกับเขาได้เพื่ออะไรครับเพื่อที่เผื่อมีปัญหาเนี่ยเราจะได้สอบถามและพูดคุยกับเขาได้ว่าปุ๋ยที่เราซื้อมานี่อัตราส่วนในการใช้ กับพืชเนี่ยพืชแต่ละชนิดเนี่ย ใช้อัตราส่วน1 ลิตรต่อปุ๋ยกี่ซีซีนะครับวิธีการละลายปุ๋ยละลายยังไงวิธีการเก็บรักษาต่างๆอย่างไรเพราะอะไรถึงพูดเรื่องนี้เพราะว่าปุ๋ยแต่ละเจ้าเนี่ยแต่ละร้านเนี่ย คนละสูตรของใครของมัน บางท่านก็ บางร้านก็ ปุ๋ย A เนี่ยก็จะมีส่วนผสม3อย่างปุ๋ย B ก็จะมีส่วนผสม7ชนิด9ชนิด12ชนิด ส่วนมากในท้องตลาดนี่ทั่วไปนี่ก็จะมี เฉพาะ ที่เห็นนะครับ ก็คือปุ๋ย A และปุ๋ย B แต่เจ้านี้นะครับถือว่าผมได้เลือกสรรแล้ว ก็เพิ่มปุ๋ย C มาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่นะราคาต่างกันแล้วแต่สะดวก เมื่อเราคน เข้ากันแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เทใส่ ในถังน้ำซึ่งเราเตรียมมาไว้ อย่างที่บอกนะครับอย่าลืมเขียนสัญลักษณ์ไว้ด้วยปุ๋ย A เราจะได้ไม่ลืมสำหรับมือใหม่ ตักเลยนะครับ ปื๊ด แล้วเราก็ กรอกลงไปใน ถัง อยากให้เป็นภาชนะ พลาสติกใสนะครับจะได้มองเห็นง่ายเนาะว่าปุ๋ยเราใช้ไปเท่าไหร่อย่างไร สำหรับปุ๋ย A ของอาเปียนี่ที่นำมาใช้นี่ ก็จะเป็นสีองุ่นนะ องุ่นเข้มๆเลยสีแดงเข้มปิดเลยนะครับ ปรืด5 ลิตรเต็มๆ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วเราก็ ปิดฝานะครับ ปิดฝาหลังจากนั้น เราก็มาผสมตัวใหม่ ต่อไปก็จะเป็น ปุ๋ย B เทน้ำลงไปครับ5 ลิตรน้ำเปล่านะเป็นน้ำสะอาดน้ำอะไรก็ได้นะครับจะเป็นน้ำประปาน้ำบาดาล น้ำดื่มที่เราดื่มทั่วไปก็ได้นะครับ แต่ต่อไปก็เป็นการละลายปุ๋ย B นำปุ๋ย B นะครับเปิดถุงแวบเลย ทำแทนเปิดแล้วก็เทปุ๋ย B ลงไป เทให้หมดเหมือนกันนะครับ เขาให้มาเท่าไหร่เราไม่ต้องกักนะครับไม่ต้องเก็บไว้ หลังจากนั้นเราก็มีหน้าที่คน ค่อยๆคนไป คนไปเรื่อยๆเมื่อยห้ามหยุดนะครับเพราะเป็นเรามีหน้าที่ทำให้เขา เข้ากันให้ได้มากที่สุด โอเคแล้วครับก็คนเข้ากันละลายเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะให้เขียนสัญลักษณ์ไว้ด้วยนะเครื่องหมาย B ก็ตัก ปุ๋ยที่เราละลายแล้วเนี่ยกรอกลงไปในถัง ทีนี้ก็ยกดำเลยปื๊ด หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาให้เรียบร้อย ผมตัวต่อไป ตัวที่3นำถังมา เติมน้ำลงไป5 ลิตร ต้อง3ตัวเนี่ย3ชนิด A B C เนี่ยต้องใช้ปริมาณน้ำเท่ากัน นะ เรียบร้อยนะครับ ปุ๋ย C เห็นไหมครับปุ๋ยเปิด แล้วก็ เทลงไปครับ แล้วก็คน เป็นอันว่า เขาละลายเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำเอา ถังพลาสติก มาใส่เหมือนเดิม นะครับอย่าลืมนะครับปุ๋ย C นะ ปื๊ด ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการละลายปุ๋ยทั้ง3ตัวเลย A B และ C เป็นไงครับการละลายปุ๋ยของเรา ยากไหมครับ เชื่อว่าทุกท่านทำได้นะก็อย่าลืมว่า ก่อนที่จะซื้อปุ๋ยก่อนที่จะนำปุ๋ยมาใช้เนี่ย อย่าลืมว่าท่านควรจะต้องเลือกร้านที่เราสามารถจะติดต่อกลับไปคุยกลับไปสอบถามรายละเอียดต่างๆในการละลายปุ๋ยในการผสมปุ๋ยหรือในการใช้ปุ๋ยให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดเราเลือกร้านที่ไม่สามารถติดต่อได้เนี่ยปัญหาจะเกิดกับเราเพราะเราก็ ไม่ทราบว่าจะไปถามใครฉะนั้นให้เลือกร้านดีๆนะครับ อันนี้ก็เป็นด้วยความเป็นห่วงเป็นว่าเรียบร้อยแล้วปุ๋ย A ของเรานะ5 ลิตรนะครับปุ๋ย B ของเรา5 ลิตรแล้วก็ปุ๋ย C ของเรา ก็ท่านใดที่มีปัญหานะครับก็สามารถ คอมเมนต์ถามเข้ามาได้ท่านใดที่มีข้อแนะนำดีๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ในเมื่อเราได้ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วทั้ง A ทั้ง B แล้วก็ C เราก็แบ่งปุ๋ยนะครับ มาใส่ เหยือกเล็กๆแบบนี้ปิดฝาให้เรียบร้อยนะเพื่อที่จะสะดวกในการนำเอามาใช้ ทั้ง3เหยือกเลยนะครับ วิธีการง่ายๆครับการนำปุ๋ยมาใช้ก็ให้นำน้ำใส่เหยือกมาประมาณ2 ลิตรนะครับ2 ลิตรแล้วก็ก่อนหน้านั้นให้เทน้ำเปล่าที่อยู่ใน ถาดเพาะนี้ออกให้หมดน้ำเปล่าเอาออกให้หมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็ นำปุ๋ย A มาก่อน หลังจากนั้นครับเราก็ใช้สลิงดูดปุ๋ย A 6 cc นะครับ พ่นลงไป ในเหยือก คนครับคนให้เข้ากัน ครับเมื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็นำปุ๋ย B มานะครับใส่ปุ๋ย A เท่าไหร่ ก็ใส่ปุ๋ย B เท่านั้นก็6 cc เท่ากัน6 cc นะครับเปิดเลยนะ แล้วก็คนอีกครับ สุดท้ายครับ ก็ เป็นปุ๋ย C แต่อันนี้ไม่ได้เขียนนะครับว่าปุ๋ย C ก็สามารถจำได้นะ อีก6 cc เราก็ต้องคนปุ๋ย3ตัวเนี่ย A B C ให้เขาเข้ากันให้ดีที่สุดนะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบ หลังจากนั้นครับก็ เทปุ๋ย ABC เนี่ยลงไปในถาดเพาะการเทอย่าเทไปบริเวณ หน้าผิวของ ฟองน้ำเพราะจะทำให้เกิดตะไคร่ได้นะให้ท่านยก ฟองน้ำขึ้นนิดหนึ่งตรงมุมนะครับแล้วก็เทปุ๋ยลงไปค่อยๆเท จนหมดนะครับหมดเลยนะ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย กระบวนการเสร็จนะครับการนำปุ๋ยมาใช้ เราก็ ตากแดดไว้ นะครับ เสร็จสิ้นครับการนำปุ๋ยมาใช้นะ ถ้าท่านใดมีปัญหา ข้อขัดข้องหรือข้อข้องใจในการผสมปุ๋ยละลายปุ๋ย แต่ละขั้นตอน ท่านสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาถามได้สามารถที่จะเสนอแนะได้ นะครับเรายินดีตอบ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย